ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ วันนี้ก็วันอังคารที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับคลิปแนวทางนี้นะคะ ก็จะมาลงแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยให้นะคะคุณผู้ชม ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันได้เนาะคุณผู้ชมกับเลขวิ่งของแม่ลอยนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะคุณผู้ชม เลขวิ่งของแม่ลอยก็เข้าที่เก้านะคะ ก็ลงล่างนะคะคุณผู้ชม เอานี่ก็จะเป็นเลขล็อกนะคะคุณผู้ชมเลขล็อกตามวันนะคะ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะคุณผู้ชมหวยออกตรงกับวันศุกร์นะคะ เลขนะคะที่อยู่ในช่อง เลขล็อกวันศุกร์นี้นะคะคุณผู้ชมก็ สามารถที่จะนำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคได้ค่ะคุณผู้ชม ก็ลองจับคู่วินกันดูนะคะ จับคู่แล้วรักชอบ ชุดไหนนะคะก็ลองนำชุดนั้นไปเสี่ยงโชคดูค่ะคุณผู้ชม ไม่แน่นะคะ อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างเหมือนงวดที่ผ่านมาค่ะ เอางวดที่ผ่านมาเนาะคุณผู้ชม งวดวันที่หนึ่งกุมภานะคะหวยออกตรงกับวันพฤหัสค่ะ อ่าตัวเลขล็อกที่อยู่ในช่องวันพฤหัสก็เข้าทั้งสามตัวบนสองตัวล่างนะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์หกสามนะคะครั้งสองตัวล่างออกศูนย์เก้าค่ะ ก็ลอง นำไปเป็นแนวทางดูได้ค่ะคุณผู้ชมส่วนมากถ้าเลขออกนะคะคุณผู้ชมก็จะออกตามในนี้เลยค่ะเขาจะไม่คาดเคลื่อนไปจากในนี้นะคะคุณผู้ชม เลขล็อกอันนี้ก็คือเราสามารถที่จะใช้ได้ตลอดนะคะคุณผู้ชม ลองเป็นแนวทางดูได้เนาะ หกสามนะคะคุณผู้ชมตัดออกไปได้เลยค่ะไม่มาด้วยกันนะคะ หกสามนะคะ สามสี่ค่ะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะไม่มาด้วยกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรา นี่นะคะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนาะเลขวิ่งของแม่ลอยนะคะ แม่ลอยให้วิ่งสองกับเก้าค่ะ เลขวิ่งของแม่ลอยเข้าที่เก้านะคะเก้าลงล่างนะคะคุณผู้ชม เอาก่อนจะไปดูแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยงวดใหม่เนาะคุณผู้ชม ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ที่ เพิ่งเข้ามา ดูกันครั้งแรกเนาะคุณผู้ชม อาจจะอาจจะไม่เห็นแนวทางที่เราลงให้ไปก่อนนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราให้ดูกันอีกรอบนึงเนาะคุณผู้ชม พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เกียจ ดูนะคะ ดูแล้วดูอีกนะคะก็ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรเนาะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านคลิปไปได้เลยเนาะคุณผู้ชม อ่าวิ่งบนล่างนะคะคุณผู้ชมสูตร ที่หนึ่งนะคะสามกับสี่นะคะสูตรที่สอง หกกับเก้าค่ะเลขวิ่งสองสูตรนี้เราจับคู่ด้วยกันได้ค่ะคุณผู้ชมอย่างเราเอาสูตรที่หนึ่งเนาะมาจับคู่กับสูตรที่สองนะคะอย่างเงี้ย สาม หกนะคะสี่ หกนะคะสาม เก้า สี่ เก้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจับคู่ด้วยกันได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ สามกับสี่ไม่มาด้วยกันนะคะหกกับเก้าก็ไม่มาด้วยกันค่ะ เอาไปเป็นแนวทางดูได้นะคะคุณผู้ชม อันนี้คือเลขที่ไม่น่าลงทุนเนาะคุณผู้ชม เลขไม่น่าลงทุน นะคะก็คือ อ่าตัวเลขที่ติดดับนะคะแต่ว่าจะดับเฉพาะตัวตรงเท่านั้นค่ะตัวกลับไม่ดับนะคะ อย่างเจ็ดหกมันติดดับนะคะเราก็ต้องซื้อหกเจ็ด ค่ะแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ดับเฉพาะตัวตรงเท่านั้นตัวกลับไม่ดับค่ะ เลขไม่น่าลงทุนเราก็สามารถที่จะลงทุนได้ค่ะคุณผู้ชม ถ้า มันไปชนกับไอตัวชุดเด่นเนาะก็เลือกที่จะลงทุนไปนะคะคุณผู้ชม ตัวเลขสามารถที่จะออกได้ทุกตัวค่ะคุณผู้ชม อ่านี่จะเป็นชุดดับบนล่างนะคะ ดับบนล่างนะคะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นชุดที่สองนะคะ ดับไปกับสิบคู่ค่ะ ดับบนล่างชุดที่หนึ่งค่ะดับไปกับสิบคู่เช่นกันนะคะคุณผู้ชม แนวทางตัวเลขดับตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะคุณผู้ชม ก็สามารถที่จะ เลือก ลงทุนเลือกเล่นได้นะคะคุณผู้ชมถ้าเรารักเราชอบหรือไปชนกับชุดเด่นนะคะคุณผู้ชม เลือกที่จะลงทุนไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแนวทางชุดดับปักหลักนะคะคุณผู้ชม ค่ะอย่างดับสิบบนนะคะคุณผู้ชมเราให้ดับ ห้ากับสามเนาะ ดับหน่วยบนเราให้ศูนย์นะคะดับล่างดับทั้งสิบและหน่วยนะคะดับที่เก้ากับแปดค่ะ ดับสิบบนอมตะดับห้า ดับสนิทบนล่างนะคะ รวมถึงดับหลักร้อยด้วยนะคะดับที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นเลขติดบนค่ะคุณผู้ชม ติดบนแล้วให้เจ็ดแปดเก้านะคะ ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาด เจ็ดแปดเก้าต้องมีมาให้เห็นข้างบน หนึ่งตัวแน่นอนค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้า จะไม่มาด้วยกันค่ะ โอกาสที่จะจับคู่มาด้วยกัน น้อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า สามตัวนี้นะคะ ก็ แทบจะไม่มาด้วยกันเลยค่ะคุณผู้ชมโอกาสที่จะมาด้วยกันเนี่ยน้อยมากจริงๆค่ะ มาด้วยกันยากนะคะคุณผู้ชม เลขติดบนนี่เอามาจับคู่กับเลขเด่นวันศุกร์ได้ค่ะหวยออกตรงกับวันศุกร์นะคะ หก สาม ห้า สี่ต้องมีมาให้เห็น ในวันศุกร์ นะคะ หนึ่งถึงสอง ตัวแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเลขติดบนนี่เอามาจับคู่กับเลขเด่นวันศุกร์ได้เช่นกันนะคะ เอาก็เอาไปเป็นแนวทางดูเนาะคุณผู้ชม อ่าดูแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยนะคะคุณผู้ชม เลขวิ่งของแม่ลอยนะคะงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ แม่ลอยให้วิ่งบนล่างนะคะหกกับสามนะคะ งวดวันที่สิบหกกุมภานะคะหกเจ็ดนี้นะคะก็จะเป็นงวดที่เจ็ดสิบห้าแล้วค่ะ หลุดแปดครั้งนะคะเจ็ดสิบห้างวดนี้ตั้งแต่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะคุณผู้ชม เราติดตามเลขวิ่งของแม่ลอยมาตั้งแต่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ปีหกสี่ หกห้านะคะคุณผู้ชมเลขวิ่งของแม่ลอยเข้าทุกงวดค่ะ ไม่มีงวดไหนไม่เข้านะคะ ไม่มีงวดไหนที่หลุดเลยค่ะคุณผู้ชมเลขวิ่งของแม่ลอยเข้าทุกงวดนะคะคุณผู้ชมเพิ่งจะมาหลุดเมื่อปีหกหกนะคะหลุดไปแปดครั้งค่ะ แต่ปีหกเจ็ดนี้ก็ยังเดิน กันต่ออยู่นะคะคุณผู้ชมก็ยังไม่หลุดนะคะอย่างงวดที่ผ่านมาเนาะคุณผู้ชมงวดวันที่หนึ่งกุมภานะคะ แม่ลอยให้วิ่งสองกับเก้าก็เข้าที่เก้านะคะแต่ส่วนมากเลขวิ่งของแม่ลอยส่วนมากจะขึ้นบน มากกว่าลงล่างค่ะคุณผู้ชม ถ้าหกมานี่นะคะคุณผู้ชมน่าจะ มาข้างบนนะคะมากกว่ามาล่างค่ะ เปอร์เซ็นต์หกขึ้นบนเยอะที่สุดค่ะคุณผู้ชม อย่างสามนี่ก็เปอร์เซ็นต์ลงล่างเยอะมากกว่าขึ้นบนนะคะ เอาก็ลองไปเป็นแนวทางดูเนาะคุณผู้ชมสำหรับแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะคุณผู้ชม เอาคลิปนี้ก็ฝากแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ